สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับเป็นพระสนิมแดงนะครับเป็นซุ้มปราสาทไหวนะครับเป็นพระกรุจังหวัดเชียงรายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่ได้รับความนิยมมาแต่ช้านานนะครับสมัยก่อนนะครับพิมพ์นี้นะครับมีราคาองค์หนึ่งหลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับปัจจุบันก็อาจจะลดหลั่นลงมานะครับพระองค์นี้นะครับมีลักษณะพิเศษนะครับนะจะเป็นทองในกรุจะมีอายุอยู่ราวๆประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ปีเจอทองแบบนี้ในพระนะครับแท้เลยนะครับนะลักษณะทองจะเป็นออกสีครีมนะครับนะจะไม่ออกสีทองแบบจ้าๆเหมือนทองใหม่นะครับจะเป็นเหมือนสีครีมๆนะครับจืดๆจางๆหน่อยเหมือนเนยนะครับนะซึ่งเวลาผ่านการเวลาเวลาพระอยู่ในกรุนะครับนะพวกคราบสนิมนะครับนะสนิมที่กินตะกั่วนะครับจะเป็นลักษณะออกสีแดงๆครับนะครับนะเหมือนพระท่ากระดานเลยนะครับนะหรือเหมือนพระร่วงหลังกาบหมากหรือพระร่วงหลังรางปืนสุดยอดของพระเนื้อชินสนิมแดงเลยนะครับใช้วิธีการดูคล้ายๆกันเลยนะครับนะนะครับเนื้อตะกั่วเวลาผ่านการระยะเวลาไปนะครับตะกั่วจะเกิดการขยายตัวนะครับนะจะทำให้เกิดเป็นลักษณะรอยแตกครับเห็นไหมเนื้อข้างในนะครับเราจะเห็นเป็นออกสีขาวๆนะครับนะขาวๆเทาๆเป็นออกสีตะกั่วนะครับนะนะนี่ครับเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับนะโดยนะครับพระตะกั่วนะครับคลุมไปด้วยคราบไขนะครับนะเราเห็นไหมครับเขาเรียกว่าไขวัวนะครับนะจะออกสีขาวๆเนียนๆนวลๆหน่อยเวลาเราส่องเข้าไปก็จะเห็นเป็นลักษณะนะครับนะเนื้อออกนวลๆนะครับมีรอยปรินะครับนะตามผิวพระได้นะครับเห็นไหมรอยปริพวกนี้นะครับนะจะเป็นเกิดจากการขยายตัวนะครับหรือเป็นรอยระเบิดนะครับของพระเนื้อตะกั่วนะครับพระเนื้อตะกั่วจะมีความอ่อนมากเห็นไหมพอผ่านระยะการเวลาไปนะครับเป็นรอยแตกเห็นไหมรอยแตกรอยกาบนะครับแต่ถ้าองค์สวยๆจะได้ราคานะครับแบบนี้จะได้ราคาอาจจะไม่กี่หมื่นนะครับขอบพระก็จะบางๆนะครับบางๆนะครับเป็นรอยคราบไขประกบอยู่เห็นไหมเป็นลักษณะเป็นซุ้มปราสาทนะครับเขาเลยเรียกว่าพิมพ์ซุ้มปราสาทนะครับองค์กลางนะครับจะเป็นพระพุทธนั่งปางมารวิชัยนะครับนะมีเส้นสังคตินะครับคล้ายพุทธลักษณะเหมือนพระเชียงแสนทั่วไปนะครับนะนะครับโดยนะครับอก นะครับจะยื่นไหลล่ำบึกเลยนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะลายกนกนะครับนะซึ่งมีเม็ดเป็นลักษณะเม็ดไข่ปลาตรงตรงวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับนะ นะครับ นะครับใครมีสวยๆก็สามารถส่งมาขายได้นะครับนะนะครับพระ ชินตะกั่วสนิมแดงนะครับทุกชนิดนะครับพระเชียงแสนนะครับหรือว่าเป็นพวกพระท่ากระดานหรือว่าเป็นพระทั่วไปนะครับพระกุเก่าแล้วยินดีรับเช่าหมดเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ